สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักแตงโมนิดา หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของแตงโมภัทรธิดากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยกับการจากไปอย่างกระทันหันของคุณแตงโมด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการไว้อาลัยแม่อ้อยขอย้อนเล่าประวัติคร่าวๆของคุณแตงโมมาให้ฟังกันนะคะ แตงโมนิดา หรือมีชื่อเดิมว่าภัทรธิดา พัชรวีระพงษ์ค่ะ เกิดที่โรงพยาบาลพร้อมมิตร กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ เติบโตมากับคุณพ่อโสพล หลังจากที่พ่อและแม่ตัดสินใจแยกทางกันนะคะ ตอนนั้นแตงโมอายุได้ สาม ขวบค่ะ ทางด้านการศึกษานะคะ แตงโมนิดาเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเพนสมิธ ต่อมาจบผู้ช่วยการพยาบาลบางกอก เอ็น เอ เมืองทองธานี และปัจจุบันนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต โดยเข้าพิธีประสาทปริญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงนะคะ แตงโมนั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ตอนที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดยมีแมวมองชวนไปทดลองงานแล้วก็ให้นำบัตรไว้ จึงได้ไปแคสงานแล้วก็ได้ถ่ายโฆษณาค่ะ โดยมีผลงานละครเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องปริศนานะคะ ซึ่งเล่นเป็นเพื่อนของนางเอกค่ะ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ แตงโมก็ได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสอง ได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ จากนั้นแตงโมเห็นประกาศทางช่องเจ็ดนะคะ จึงได้ไปแคสงานแล้วก็ได้เล่นละครเรื่องเบญจาคีตาความรักค่ะ จากนั้นก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นตัวรอง ตัวร้าย แล้วก็ขึ้นเป็นนางเอกประกบพระเอกดังหลายคน และก็ได้กลายเป็นเบอร์ต้นๆของทางช่องเจ็ดในขณะนั้นด้วยนะคะ ผลงานละครที่แจ้งเกิดและทำให้แตงโมกลายเป็นที่รู้จักกันก็คือละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก อุ่นไอรัก ยายไบบ้า กาสานาคา แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากที่อยู่กับทางช่องเจ็ดมา สิบเอ็ด ปีนะคะ แตงโมก็ได้ตัดสินใจผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระ และก็ยังคงมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันนะคะ และโดยผลงานที่โดดเด่นนะคะ แตงโมก็ได้รับรางวัลมาการันตีความสามารถอีกหลายรางวัลนะคะ อาทิรางวัลท็อปอวอร์ดสาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดนิยมจากละครเรื่องอุ่นไอรักทางช่องเจ็ดค่ะ รางวัล Star Entertain Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากละครเรื่องอุ่นไอรักทางช่องเจ็ด รางวัลเซเลบริตี้ที่สื่อให้ความสนใจที่สุดจากนิตยสารโอเคปี สองพันแปด รางวัลนักแสดงสมทบหญิงดีเด่น รางวัลพิคเนศวรจากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ รางวัลเนตรอัยราเพสอวอร์ด สองพันยี่สิบ สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องเล่รันจวน รวมทั้งรางวัลลูกตัวอย่างกตัญญูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ราชัน และรางวัลกินรีทองปี สองพันหกสิบ สาขาลูกกตัญญูดีเด่นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แตงโมก็ได้ฉายาว่าแมวเก้าชีวิตค่ะ เพราะเธอนั้นผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคมาแล้วก็หลายครั้ง แต่ด้วยหัวใจนักสู้และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ ทำให้เธอนั้นลุกขึ้นและยืนได้ค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แตงโมได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานถ่ายละครค่ะ โดยขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง โดยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็เกิดหลับในก่อนที่จะหักหลบรถคันหน้าจนเสียหลักพลิกคว่ำค่ะ และตัวเองนะคะก็กระเด็นออกมานอกรถ ซึ่งเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอนะคะ และทำให้เธอต้องทำศัลยกรรมครั้งใหญ่เพราะอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ และแตงโมนะคะก็ต้องเผชิญกับโรคซึมเศร้า และอยู่ในความดูแลของหมอและก็ทานยามาตลอด สิบ ปีค่ะ ซึ่งเธอก็เป็นดาราคนแรกๆนะคะ ที่ออกมาเปิดเผยว่าเธอนั้นป่วยด้วยโรคดังกล่าวค่ะ แล้วก็ก้าวข้ามมาได้นะคะ เพราะการดูแลแล้วก็ได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างค่ะ และเมื่อครั้งที่คุณพ่อจากไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะคะ ก็สร้างความเสียใจให้กับคุณแตงโมอย่างมาก แต่เธอก็ได้ทำหน้าที่ลูกอย่างดีที่สุด ดูแลคุณพ่อยามป่วย แล้วก็เรียนจบปริญญาตรีเพื่อให้พ่อนั้นภูมิใจ แม้ท่านจะไม่ได้อยู่ในวันสำเร็จของเธอก็ตามนะคะ แต่เธอก็เชื่อว่าคุณพ่อนั้นจะมองลงมาแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่เธอตั้งใจทำให้แล้วค่ะ แตงโมยังได้เดินหน้าต่อสู้กับชีวิตอย่างไม่ท้อค่ะ พยายามที่จะทำงานเพื่อปลดหนี้สินมากกว่า สิบ ล้านบาท ไม่ว่าจะงานอะไรทั้งในและก็นอกวงการก็ทำหมดค่ะ รวมไปถึงการไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือสอง และด้วยความขยันนะคะทำให้เธอนั้นสามารถปลดหนี้สินได้เกินครึ่งค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ แตงโมเคยคบกับคนในวงการบันเทิง แล้วก็เข้าพิธีแต่งงานกับนักร้องและก็นักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ แต่หลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่นานนะคะ ทั้งคู่ก็ได้ยุติความสัมพันธ์ลง ซึ่งในตอนนั้นนะคะทำให้แตงโมเสียใจมาก และก็เคยกินยาเกินขนาด จนต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลด่วนเพื่อล้างท้องค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ แตงโมได้คบหาอยู่กับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการ และก็รักกันเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งปัจจุบันนะคะ แตงโมก็มีลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนค่ะ ก็คือเด็กหญิงอธิษฐานจุฑาสุขสวัสดิ์หรือน้องอีสเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้จัดการส่วนตัวของเธอที่เจ้าตัวรักมาก แล้วก็ขอเลี้ยงเป็นเหมือนลูกสาวแท้ๆค่ะ และในวันที่ทุกคนรอปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดานะคะ ก็ไร้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ ทำให้แตงโมนิดาจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สร้างความเศร้าโศกอย่างมากให้แก่คนในครอบครัว คนในวงการบันเทิง รวมทั้งแฟนๆ แต่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าชื่อเสียงและผลงานของเธอตลอดระยะเวลามากกว่า ยี่สิบ ปี จะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไปค่ะ แม่อ้อยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ